รีวิว สิบ เมนูร้านเนื้อแท้ อันไหนแจ่ม อันไหนจ๋อยมาดูกัน เมนูที่ชอบที่สุดอันดับหนึ่งได้แก่
โอ้เข้มข้นอ่ะ
สั่งแน่นๆ จุกๆ สิบ เมนู รีวิวให้ดูทุกจาน
อันนี้งามค่ะ
ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะเลยอ่ะ อร่อยอร่อยนุ่มมาก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คุณอยู่กับช่อง Umim is Happy นะคะ วันนี้พามากินเนื้อร้านเนื้อแท้ค่ะ เนื้อของพี่โตซิลลี่ฟูลนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอะไรอร่อยอะไรเด็ดน่าสนใจตามมาเลย เย้
ร้านเนื้อแท้เป็นร้านอาหารฮาลาล มีพี่โตซิลลี่ฟูลเป็นเจ้าของร้าน ต่อยอดมาจากธุรกิจขายเนื้อวัวเกรดพรีเมียม ฟังแค่นี้ก็อยากลองชิมแล้วล่ะค่ะ เลยนัดเพื่อนมาด้วยกัน หก คน เราขับรถมาชั่วโมงกว่ามาที่สาขาหนองจอก สั่งอาหารอิ่มๆจุกๆกันไปเลย สิบ เมนู เดี๋ยวอุ๋มอิ๋มจะมาให้คะแนนรีวิวนะคะ ฮอตฮิตไม่หยุดจ้า รอกันไป ยี่สิบหก คิว สาขานี้อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ นั่งกินอเมซอนรอได้จ้า แนะนำว่าอย่ามาตอนหิวๆนะ ให้หาอะไรรองท้องก่อน ในที่สุดก็ถึงคิวเราแล้วทุกคน รีบไปกินดีกว่า นั่นแหละฮะทุกคนรอไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ก็พยายามหลีกเลี่ยงช่วงเที่ยงแล้วกันเนาะ มาถึงร้านสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรกก็คือการไปเลือกเนื้อนะคะ
ชิ้นไหนดีฮะ
เช็ดเค นี่เลยเหรอ ใช่ใช่ อุ้ยเยอะดิ
มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ
เธอเธอกินชิ้นไหนดีอะ
ชิ้นไหนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เนื้อวัวต้องดูที่ลาย แต่ถ้าคู่ใจให้ดูที่เธอผ่าบ้า
ชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
ชิ้นนี้มันได้เนื้อเยอะหน่อยครับตรงกลาง
อ๋อ ดูที่กระดูกเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีกระดูกตรงกลางครับผม แต่ทีนี้กระดูกมันไม่ค่อยมีมีแต่เนื้อครับผมเพราะว่าทีโบนนะครับชิ้นเนื้อมันจะ มันจะมีกระดูกข้างกลางทุกชิ้นครับมันจะมีข้างหลังนะครับมันมีกระดูกแต่ด้านหน้าคือกระดูกไม่เห็นเลยเพราะว่ามันจะมีแต่เนื้อกล้ามเนื้อครับผม
ค่ะ และอันนี้เลือกมาดียัง
อันนี้นะครับ ก็โอเคนะครับได้อยู่สวยอยู่ครับ
ค่ะ
เขียนชื่อไว้เพื่อเป็นการจอง พอเลือกเนื้อเสร็จพนักงานก็จะเอาเนื้อมาถามที่โต๊ะนะคะว่าอยากกินความสุกระดับไหนแล้วก็มารับออเดอร์อื่นๆด้วย โทมาฮอกชิ้นนี้เนื้อค่อนข้างหนาเขาก็เลยบอกว่าให้เราแบ่งเป็นสองชิ้นจะดีกว่า
จะมาเป็นชิ้นนี้ครับ มันจะมีติดกระดูกหนึ่งชิ้นแล้วก็เป็นชิ้นบางๆหนึ่งชิ้น มันจะผ่ามาท่านี้ครับ
เราได้สเต็กเนื้อของเราแล้วก็มาดูเมนูอื่นๆกัน ที่ร้านเนื้อแท้มีเมนูให้ดูสองแบบนะคะ แบบยิง คิว อาร์ code ผ่านสมาร์ทโฟน หรือว่าจะเป็นผ่านเล่มเมนูก็มีเหมือนกันนะ จะเห็นได้ว่ารูปสวยมากๆ น่ากินสุดๆเลยค่ะ มี detail ต่างๆมากมาย แล้วก็เมนูค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ ทั้งเบอร์เกอร์ ทั้งเส้น ทั้งข้าว มีหมดเลย มีขนมหวานด้วย แล้วก็ที่สำคัญเครื่องดื่มก็ยัง refill อีกต่างหาก เลิศ และนี่คือเหล่าผู้หิวโหยผู้เก็บอาการไม่อยู่
อยู่กับ
ใหญ่
ถ้างั้นเราเลือกชิ้นใหญ่มาเลยพ่อหนุ่มเออเยี่ยมเลยเอาแบบนั้นแหละ ดูน่ากินนะ
เอา เอาแล้วแต่จิบเอง
เอาเหรอเลยเหรอ เอาเงี้ยเอาเงี้ยกันเกาเหลาเกาเหลาไม่เอาเส้น
เอา สนไหมซุปเนื้อเนี่ย
โสดหมดอ่ะ
เลือกเสร็จแล้วก็มารับออเดอร์ด้วยจ้า
มารับออเดอร์แล้วครับคุณพี่ กับข้าวกระเพราเนื้อบดหนึ่งเกาเหลาหม้อไฟหนึ่งหม้อ ซุปเนื้อเล็กหนึ่งหม้อ แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อเพิ่มชีสหนึ่งซีซ่าสลัดหนึ่งที่ แซลมอนสเต็กหนึ่งครับ pink sauce fettuccine หนึ่งแล้วก็เออทีโบนนะครับ ความสุก medium well เสิร์ฟคู่กับมันบดขนมปังกระเทียมหนึ่งครับ Tomahawk ครับ แบ่งเป็นสองชิ้น medium well ทั้งคู่มีมันบดกับเฟรนช์ฟรายเป็นเครื่องเคียงเครื่องดื่มเป็นน้ำพันสี่แก้ว น้ำมะนาว refill สอง ผมแล้วก็สปาเกตตี้เนื้ออีกหนึ่งที่นะครับ อดข้าวมาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับผม
โอ้โห ดุดันจังเลยค่ะคุณพี่ ครัวของที่นี่เป็นครัวกลางร้าน เราก็จะเห็นเหล่าบรรดาเชฟทำอาหารจริงจังขึงขังมากๆ ได้บรรยากาศไปอีกแบบน้ำของที่นี่มีแบบ
แบบ
refill นะ แก้วละ ห้าสิบห้า บาท มีให้เลือก สาม ชนิดก็คือชามะนาว น้ำมะนาว แล้วก็พันธุ์ค่ะ สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนน้ำสลับไปมาได้ และนี่ก็คือการรีวิว สิบ เมนูอาหารร้านเนื้อแท้ที่เราจัดอันดับจากความคิดเห็นส่วนตัวของเราแล้วก็เพื่อนๆที่ทานในวันนั้นนะคะ อันดับที่ สิบ ได้แก่ ซุปเนื้อค่ะ ตัวเนื้อเปื่อยนุ่มดีมาก แต่ว่ารสชาติน้ำซุปออกไปทางหวานหน่อยค่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ อันดับที่ เก้า ซีซ่าสลัด เป็นสลัดที่อร่อยแบบมาตรฐาน แต่ความพิเศษอยู่ที่เบคอนเนื้อที่เคี้ยวเพลินกรุบกรอบ อันดับที่ แปด กระเพราเนื้อ เป็นกระเพราที่ผัดแห้งๆหอมเนื้อ ถ้ารสชาติจัดกว่านี้จะเยี่ยมเลย อันดับที่ เจ็ด สเต็กแซลมอน ปรุงมาสุกกำลังดี เนื้อฉ่ำไม่แห้งจนเกินไป อันดับที่ หก พิงค์ซอสเฟตตูชินี่ ชีสเข้มข้น อร่อยสุดๆ
มันอลังตรงจานเนี่ยแหละ
ว้าว
อันดับที่ ห้า สเต็กเนื้อทีโบน ใครที่ต้องการทานสเต็กแบบเคี้ยวสู้ฟันนุ่มกำลังดีแนะนำจานนี้เลยค่ะ อันดับที่ สี่ พาสต้าโบโลเนส เส้นสุกกำลังดีแบบอัลเดนเต้ น้ำซอสข้นหอมเนื้อ อันดับที่ สาม ชีสเบอร์เกอร์ เห็นถึงความใส่ใจในทุก detail ขนาดขนมปังยังทำเองเลย ที่เด่นก็คือน้ำซอสที่เสิร์ฟมากับเบอร์เกอร์เนี่ย อร่อยอ่ะ ใครชอบเบอร์เกอร์ลองสั่งดูนะ อันดับที่ สอง เกาเหลาเนื้อหม้อไฟ ขอบอกเลยว่าใครมาที่นี่แล้วต้องสั่งนะ น้ำซุปเข้มข้นได้ใจมาก เนื้อนุ่มและหอมเครื่องเทศสุดๆ รสชาติแบบนี้หาทานได้ยากนะ อุ๋มอิ๋ม recommend
โอ้เข้มข้นอ่ะ
พริกกับน้ำมันเนื้อเหรอ
เฮ้ยมันคือก๋วยเตี๋ยวเรือ มันเข้มข้นมาก
แต่เขาต้องคุณภาพเนื้อ
นุ่มมาก เข้มข้นมาก
คือเนื้อน่าจะนาน
อืม
เมนูนี้ว้าวเด็ดจริง ดูสิไฟยังลุกอยู่เลย แต่ว่าในหม้อไม่เหลืออะไรแล้ว
นะครับผม
วางไม่พอแล้วจ้า
และแล้วก็มาถึงเมนูเด็ดเมนูสุดท้าย เมนูที่ชอบที่สุดอันดับหนึ่งได้แก่ สเต็กเนื้อ Tomahawk ครับผม เมนูนี้ได้รับการโหวตมาทั้งโต๊ะว่าคือ the best มาถึงร้านเนื้อแท้แล้วต้องสั่ง เนื้อนุ่มหอมมาก มาร้านเนื้อแท้ก็ต้องกินเนื้อให้มันจุใจไปเลย
โอ้ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ อันนี้มันนุ่มมาก แบบว่าใช้ส้อมจิกๆก็ไปแล้วหลุดแล้ว
ใช่ไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยนะ Tomahawk ไงล่ะ
อ๋อ อ่า
อุ้ยอันนี้ อันนี้ชมพูด
อันนี้สวยอ่ะสีวยสวย
อันนี้งามค่ะ
ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะเลยอ่ะ อันนี้จะติดมันนิดนึงนะครับ
เขาไม่อยากให้คุณพูดอะไร
ได้พูดได้
อืม
เป็นไงโทมาฮอก
โอ้โห
ลอยได้
มันมันเย็นไปแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
อร่อยอร่อยครับนุ่มมาก texture ของมัน
พอละ นุ่ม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 
Very good.
อืม
นุ่มมากนุ่มมาก
เออถ้ามาเออจะสั่งอะไรบ้าง
เขาน่าต้องมี ribeye เพราะเราไม่ได้กิน ribeye
ฉันเอาแค่ Tomahawk only
แล้วก็เชอรอยเอ้แต่เชอรอยไม่เห็นแพ้มีหรอ
ไม่ได้ไม่มี
ไม่มี
ชอบอะไรที่สุด
ชอบโทมาฮอคที่สุด
โทมาฮอกที่สุดโหวต
โทมาฮอกจ้ะ
แนะนำว่า
แล้วครั้งหน้ามาสั่งอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
กะเพรา
ข้างหน้ามาสั่งอะไรสั่งกะเพรา
เอาครั้งหน้าเราจะเราเราเราจะต้องเอาโทมาฮอกไปกินทีหลังสุดเพราะว่ามันรสชาติดีสุดแล้วมันจะดึงมีคนอื่นเขา
ถ้างั้นเราควรสั่งที่หลังต้องให้ให้เขารีบทำ
จริง
ใช่
มื้อนี้อิ่มอร่อยฟินมากเลยค่ะ ต้องบอกว่ารับรู้ได้ถึงความใส่ใจความตั้งใจของพี่โต เรารับรู้ได้จากมาตรฐานแล้วก็รายละเอียดต่างๆในร้าน ความคุ้มค่าสมราคา ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคิวยาวขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่กระแสนะคะ แต่ว่ามันเป็นการส่งมอบ value ดีๆ พนักงานยิ้มแย้ม เสิร์ฟไว บริการดีตลอดเลยแม้ว่าคนจะเยอะ แนะนำอีกนิด ถ้าใครจะไปทานอย่าวู่วามสั่งแบบเรานะ มิฉะนั้นอาจจะทรมานพุงได้ พวกสเต็กก็ให้เขาค่อยๆทำมา ไม่งั้นอาหารจะเย็นแล้วก็ชืดความอร่อยจะลดลงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่ามาเวลาหิวเราเตือนแล้วนะ เพราะว่าอาจจะต้องรอคิว ถ้ามาสักประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นก็กำลังดีค่ะ โต๊ะจะได้โล่งหน่อย มื้อนี้เราทานกันไปทั้งหมด ห้าพันเก้าสิบสาม บาทนะ ตกคนละ แปดร้อยสี่สิบเก้า บาท อิ่มอร่อยจุกๆยิ่งกว่าทานบุฟเฟ่ต์อีกต่างหาก
ขอบคุณครับ
อะไรวะ
วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้อุ๋มอิ๋มพาไปทานร้านไหน หรือว่าเข้าครัวทำเมนูอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า